ครั้งที่สาม วันที่ ห้า มกราคม หกแปด ค่ะ บัดนี้เป็นวันที่ สาม หรือวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกแปด ที่ข้าพเจ้า PiyawanTheepprasan ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สาม บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสรณคมน์ นปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆะธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมส นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะวัสัจจวัชเชนะโสนทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริส